สวัสดีครับพี่น้องครับชาวงัวนะครับผมมื้อนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ วัวขุนนะครับผมอยู่บ้านกอกนะครับตำบลดงแดงอำเภอจตุรวิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ครับผมซึ่งวัวคอกนี้นะครับพ่อเพิ่นได้โคกันกับทางเขียงที่อยู่อุดรธานีนะครับผม ก็คือทางเขียงเขาจะ มีงัวมาให้พ่อเพิ่นขุนนะครับเป็นชุดเป็นชุดนะครับผมซึ่งงัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยส่วนมากจะเป็นชาโลเล่นะครับผม เนี่ยที่ขุนอยู่เนี่ยได้ประมาณสามเดือนแล้วนะครับก็รอรอมาจับนะครับพอพ่อเพิ่นว่าจะให้ได้จักสี่ห้าเดือนค่อยจับนะครับผม นี่นะครับงัวขุน ระยะเวลาสามเดือนนะครับผม ทางฟาร์มพ่อเลาก็คืออาหารก็คือเพิ่นสั่งวัตถุดิบมาเองนะครับเป็นมาสั่งมาเป็นรถเลยนะครับพวกกากถั่วเหลืองกากปาล์ม พวกลำนะครับก็คือพ่อเพิ่นมีไซโลนะครับ ไซโลผสมอาหารเองนะครับบ่บ่ได้ซื้ออาหารข้นนะครับก็คือ ซื้อเป็นวัตถุดิบมาผสมเองก็จะได้ลด ต้นทุนในเรื่องของราคาลงไปนะครับผม นี่ครับงัวขุน ระยะเวลาสามเดือนนะครับผม คือตอนเนี้ยราคาของ ราคาขายนะครับพอแล้วอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทนะครับประมาณ สองมื้อที่แล้วเขาจะมาจับเนี่ยคอกอยู่ข้างๆกันที่เป็นว่างๆนะครับจับไป เจ็ดสิบห้าบาทนะครับกิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาทก็คือ จับตอนนั้นขุนสี่เดือนนะครับชุดที่จับไปสี่เดือนนะครับ แต่ชุดนี้ท่านได้ถึงนะท่านถึงกำหนดจับนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับงัวขุนนะครับผม พ่อพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะเลี้ยงงัวขุนก็ เริ่ม หาซื้อมาไว้ได้แล้วนะครับผมงัวกำลังราคากำลังจะกลับมานะครับผม นี่ครับอาหารก็คือพ่อเพิ่นจะให้กิน แค่ฟางกับอาหารที่ผสมเองส่วนนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เพิ่นจับเข้ามานะครับตัวนี้ประมาณมาเข้ามาได้ประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งนะครับผม นี่ครับ งัวที่เห็นอยู่นี่ก็จะถัวเฉลี่ยกันอยู่ประมาณตัวละหมื่นสามพันนะครับ ที่เพิ่นซื้อเข้ามานะครับก็คือเฉลี่ยกันเลยนะครับ นี่คือสภาพที่ซื้อเข้ามาก่อนที่จะมาขุนนะครับก็จะเป็นสภาพนี้นะครับผม นี่นะครับซื้อแบบถัวเฉลี่ยกันมาเลยก็อยู่ประมาณ หมื่นสามพัน บาทนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นโค้งนะครับเห็น ซี่โครงนะครับท้ายบ่ทันเต็มนะครับกระดูกก็จะเห็นนะครับ นี่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านทาง ผมเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดของพ่อพี่น้องไปอีกเทื่อนึงนะครับผู้ใดสนใจนะครับนี่นะครับรางอาหารนะครับคอกจะประมาณนี้นะครับผมพื้นคอกพ่อเพิ่นบ่ได้บ่ได้เทพื้นนะครับผมก็คือเป็นดินนะครับนี่ครับ นี่ครับความแตกต่างครับระหว่างก่อนเข้าขุนนะครับกับขุนแล้วนะครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออำลาพระจากพี่น้องไปนะครับผมแค่เพียงเท่านี้นะครับผมเบิ่งนะครับ